เคยฝันถึงชีวิตที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินกันบ้างไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอิสรภาพทางการเงินครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่หลายคน โดยเฉพาะชาวมนุษย์เงินเดือน คิดว่ามันไกลตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนเอื้อมถึงได้นะ เป็นมนุษย์เงินเดือน เก็บเงินยังไงก็ไม่มีวันรวย โห ประโยคนี้มันจี๊ดเลยใช่ไหมครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้แหละ มันเป็นความรู้สึกที่แบบทำงานหนักแทบตาย แต่ทำไมเป้าหมายมันดูไกลออกไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ คือเราเหมือนติดอยู่ในลูปเดิมๆอะครับที่เรียกว่าหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็จ่ายออกไปหนักกว่าเดิม มันวนเวียนอยู่กับการรอเงินเดือนออกสิ้นเดือน พอเงินเข้าปุ๊บก็มีเรื่องให้จ่ายออกไปจนแทบไม่เหลือ เหมือนเราวิ่งอยู่ในวงล้อไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้น ซึ่งไอ้ความรู้สึกเหมือนติดกับอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละครับ มันมีชื่อเรียกของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร ทีเนี้ยมีวิธีคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ คืออยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูนิดนึง แทนที่เราจะถามว่าของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ ให้เราลองเปลี่ยนคำถามในหัวเป็น เราต้องทำงานกี่ชั่วโมงเพื่อซื้อมันวะ แค่เปลี่ยนคำถามแค่นี้ วิธีที่เรามองการใช้จ่ายจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ อ่ามาดูตัวอย่างกันให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ สมมติมีคนชื่อน้องเฟิร์น เงินเดือน สามหมื่นสองพัน บาท ตีเป็นรายได้ชั่วโมงละ สองร้อย บาท ทีนี้พอน้องเฟิร์นจะซื้อกาแฟแก้วหนึ่ง สองร้อย บาท นั่นเท่ากับว่าน้องเฟิร์นต้องทำงาน หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆ เพื่อแลกกับกาแฟแก้วนั้น หรือถ้าเกิดอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบ ราคา หมื่นหกพัน บาท โอ้โห อันนี้น้องเฟิร์นต้องทำงานถึง แปดสิบ ชั่วโมง หรือก็คือ สิบ วันเต็มๆเลยนะ พอคิดแบบนี้แล้ว ของชิ้นนั้นมันยังคุ้มกับเวลาชีวิตของเราอยู่หรือเปล่า ก็น่าคิดนะครับ พอเราเห็นกับดักแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละถึงเวลาที่เราต้องมองหาทางออกกันแล้ว ซึ่งทางออกนั้นก็คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่เราเรียกกันว่า อิสรภาพทางการเงินนี่เอง คำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยพูดง่ายๆ ก็คือสภาวะที่เงินทำงานให้เราครับ เป็นจุดที่เรามีรายได้จากสินทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า เงินปันผลจากหุ้นหรือดอกเบี้ย ซึ่งรายได้พวกนี้ที่เราเรียกว่า passive income เนี่ยมันมากพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเราได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตื่นไปทำงานเพื่อรับเงินเดือนอีกต่อไปแล้ว เอาให้เห็นภาพง่ายกว่านั้นอีก สมมุติว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเราอยู่ที่ สามหมื่น บาท ถ้าวันไหนที่เรามี passive income เข้ามา สามหมื่น บาทขึ้นไปทุกเดือน บูม นั่นแหละครับ คือเราบรรลุอิสรภาพทางการเงินแล้ว เรียบง่ายแบบนั้นเลย แต่ข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ มีคนไทยแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับที่ทำได้สำเร็จ ตัวเลขนี้ฟังดูอาจจะท้อใจนิดหน่อย แต่อยากให้มองอีกมุมหนึ่งนะ มันแปลว่ามีคน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ทำได้จริง นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลยครับ ถ้าเรามีแผนการที่ดีพอ และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดของวันนี้เลยครับ มันคือพิมพ์เขียวที่จะนำทางเราไปสู่เป้าหมายนั้น เป็นแผนการง่าย ๆ ที่ไม่ว่าใครก็ทำตามได้ แค่นี้มีแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ จริง ๆ ครับ หนึ่ง คือประเมินสถานะการเงินของตัวเองก่อน สอง สร้างเงินทุนสำรองฉุกเฉินเอาไว้ และ สาม คือเริ่มลงทุนอย่างเป็นระบบ แค่นี้เลย ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรูนะ แต่มันคือแผนปฏิบัติที่จับต้องได้จริงๆ เริ่มจากก้าวแรกที่สำคัญมาก คือการทำความรู้จักตัวเองครับ ผ่านการจดบันทึกรายรับรายจ่าย จากนั้นก็สร้างเกราะป้องกันทางการเงิน ด้วยเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อไว้สัก หกถึงสิบสอง เดือน พอเราอุ่นใจแล้วก็ถึงเวลาปลดปล่อยพลังของเงิน โดยการเอาไปลงทุนอย่างสม่ำเสมอ พอเรามีแผนที่อยู่ในมือแล้ว ต่อไปเรามาดูเข็มทิศกับเครื่องมือที่จะช่วยให้การเดินทางครั้งนี้มันง่ายขึ้นกันดีกว่าครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะตั้งเป้าหมายยังไงให้มันสำเร็จได้จริง ไม่ใช่แค่ตั้งแล้วก็ลืมๆมันไป คำตอบก็คือการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ครับ S คือต้องชัดเจน เฉพาะเจาะจง M คือต้องวัดผลเป็นตัวเลขได้ A คือต้องทำได้จริงไม่ใช่ฝันกลางวัน R คือมันต้องสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ในชีวิตของเรา และสุดท้าย T ที่สำคัญมากคือ ต้องมีกรอบเวลาที่แน่นอน มี deadline นั่นเอง ดูตารางนี้เป็นตัวอย่างสิครับ ชัดเจนมากเลย ไม่ว่าเป้าหมายของเราจะเป็นการไปเที่ยวยุโรป หรือเก็บเงินดาวน์คอนโด พอเราเอาหลักการ SMART มาจับปุ๊บ เราจะเห็นขั้นตอนแล้วก็ตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นมาทันทีเลยทำให้เป้าหมายที่เคยดูเลื่อนลอย มันกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ขึ้นมาทันที อีกเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือการแยกให้ออกระหว่างความจำเป็นกับความอยากได้ ทุกครั้งที่เราเลือกความจำเป็นแทนความอยากได้ นั่นคือเรากำลังเลือกที่จะเดินเข้าใกล้เป้าหมายอิสรภาพทางการเงินเร็วขึ้นอีกหนึ่งก้าวเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ แต่จำไว้นะว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นต่างหาก เพราะว่าอนาคตทางการเงินของเราเนี่ย เราสร้างมันได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลย สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ระหว่างการมีอิสรภาพทางการเงิน กับการเกษียณแบบเดิม ๆ ข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคำว่า ทางเลือก และความยืดหยุ่นครับ อิสรภาพทางการเงินให้อิสระกับเราในการเลือกที่จะทำงานต่อหรือหยุดก็ได้ ในขณะที่การเกษียณแบบเก่าเนี่ยเราต้องรอจนถึงอายุที่เขากำหนด และเทคนิคที่ดีที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ ก็คือการเริ่มต้นให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ มันเหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่เลย ยิ่งเราเริ่มเร็วเท่าไหร่ ต้นไม้ก็ยิ่งมีเวลาเติบโต ออกดอกออกผลให้เราได้เก็บเกี่ยวนานขึ้นเท่านั้น จริงอยู่ที่เงินอาจจะซื้อความสุขทุกอย่างไม่ได้ แต่มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสามารถมีความสุขและมีเงินไปพร้อม ๆ กันได้ เพราะการวางแผนการเงินที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขนะครับ แต่มันคือการออกแบบชีวิตที่มีความสุขในแบบที่เราต้องการจริง ๆ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นการเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ